กลับมาติดตามรายการป้องปากกันอยากเล่ากันต่อนะคะ ในช่วงท้ายๆแบบนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นนี้กันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีแต่ก่อนเนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องของบัญชีม้า
อืม ครับ บัญชีม้า
ก็คือเงินเข้าแล้วออกไปเลย
ไม่ก็บอกผมไม่รู้นะครับวันนี้ผมไม่ได้ อุ๊ย
ยังไงไงคะยังไง
ไม่ครับเราก็ไม่รู้ว่าบัญชีม้าจริงๆเป็นไงเพราะเราก็ไม่เคยเข้าไปศึกษาดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะแค่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นการจ้างใช่ไหมครับจ้างเปิดบัญชีเพื่อเอาเงินเข้าเงินออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วคราวเนี้ยเรื่องมันเกิดตรงที่ว่าหลายๆคนโดนตรวจสอบว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางของบัญชีม้าก็เลยถูกระงับบัญชีไปเราจะเห็นกระแสข่าวที่ผ่านมาบางร้านเปิดผลกระทบถึงพ่อค้าแม่ค้าบางร้านเอาป้ายปิดประกาศเลยนะ
เออ อืม ใช่ค่ะ ใช่ อื ม อืม นั่นสิ อืม
ว่างดรับโอน
เออใช่ใช่
เพราะว่าถ้าโอนไปปุ๊บเขาอาจจะว่ากลัวเสี่ยงที่จะถูกอายัดบัญช
ใช่เพราะว่าเหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลากหลายบัญชีเนาะเผื่อที่จะอ่ะบัญชีนี้บัญชีเก็บบัญชีนี้บัญชีรับเงิน
ี อืม ครับ
พอเราได้เงินจากบัญชีนี้เราเอาโอนเนี้ยมันก็อาจจะกลายเป็นบัญชีม้าได้หรือเปล่าตรงนี้มันเกิดเป็นประเด็นขึ้นมาโดยทางผบ.ตร.ก็มีการสั่งตำรวจนะคะในการตรวจสอบบัญชีม้าเร่งปลดบัญชีผู้บริสุทธิ์ภายในครึ่งวันโดยนะคะเพิ่มสายด่วน191และ1599นะคะรับแจ้งเหตุระงับถูกบัญชีค่ะ
อืม
ในประเด็นนี้นะคะก็คือเบอร์โทรที่ได้บอกไปสายด่วน 191 1599 นะคะคือเป็นเบอร์ที่สำหรับการรับแจ้งเหตุผู้ที่ถูกระงับบัญชีโดยปัญหาประชาชนผู้บริสุทธิ์นะคะที่ถูกระงับวงเงินต้องสงสัยว่าเป็นการได้รับโอนเงินจากบัญชีม้าทำให้ประชาชนหลายๆคนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งปรับแนวทางค่ะในการตรวจสอบเพื่อปลดล็อกบัญชีให้กับประชาชนด้วยความรวดเร็วอีกด้วย
ครับ โดยล่าสุดครับทางพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชรครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เรียกประชุมเร่งด่วนสำหรับหน่วยงานตำรวจทั่วประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือแนวทางปรับการตรวจสอบให้แม่นยำและก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นและจะต้องมีกระบวนการตรวจสอบที่ไม่เกินครึ่งวันเพื่อลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
อืม ใช่ค่ะซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการสั่งการให้กับสถานีตำรวจทั่วประเทศ
อืม
รับแจ้งเหตุการร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนหน่อยแล้วก็เปิดสายด่วนนะคะให้กับประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็น 191 1599นะคะเป็นคู่สายเพิ่มเติมเนื่องจากเขาบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากประชาชนเยอะมากนะคะผ่านศูนย์ปฏิบัติการเพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าศูนย์
อืม ครับ
AOC นั่นเองซึ่งหลายๆคนก็โทรไปเอ้ยบัญชีฉันไม่ใช่บัญชีม้านะแต่ทำไมฉันโดนระงับนั่นนี่นะคะซึ่งมีสายตรงไปที่สถานีตำรวจเยอะมาก
ครับ ครับ
ดังนั้นเขาก็มีการเพิ่มคู่สายเข้ามานะคะซึ่งใครนะคะที่อยากจะโทรไปก็โทรไปได้เลย 191 1599 นะคะ หรือว่าจะเป็นศูนย์ AOC 1441 ที่มีคู่สาย 100 คู่สายนะ ซึ่งเขาบอกว่าที่เตรียมมา 100 คู่สายนี้ไม่พอด้วยนะ
ไม่เพียงพอนะครับก็เลยเพิ่ม 191 กับ 1599 เนี่ยขึ้นมานะครับเพราะว่าต้องบอกว่าคนช่วงนี้คนโดนเยอะนะครับคนโดนระงับบัญชีเยอะก็คือผู้บริสุทธิ์นี่แหละที่ไม่ได้มีส่วนรู้เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าแต่ว่าถูกแล้วก็นี่แหละครับก็เข้าไปแจ้งเขาว่าเราไปยืนยันความบริสุทธิ์นะครับเขาก็จะ
599ค่ะ โดนเยอะ ค่ะ ค่ะ
พูดถึงกระบวนการขั้นตอนต่อไปว่าต้องทำยังไงต่อไปเพื่อปลดล็อกบัญชีนั่นเองนะครับนอกจากนี้เองครับท่านยังกำชับนะครับว่าถ้าหากพบตำรวจเรียกผลประโยชน์จากการตรวจสอบแล้วก็ปลดล็อกบัญชีให้กับประชาชนจะดำเนินการอย่างไม่ละเว้นส่วนประชาชนที่หลงผิดเปิดบัญชีม้าให้กับมิจฉาชีพถือว่านะครับมีความผิดตามพระราชกำหนดมาตราป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพ.ศ.
อืม
2566 ซึ่งมีโทษจำคุกนะครับไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
300,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนั่นเองครับ
บัญชีม้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความอันตรายทั้งคนบริสุทธิ์ แล้วก็ผู้ที่โดนหลอกรวมถึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับมิจฉาชีพในช่วงสมัยนี้นั่นเองก็สามารถที่จะไปติดต่อกันได้
อา ครับ อืม
191 หรือว่า 1599 นั่นเองนะเป็นคู่สายเพิ่มเติมที่รองรับเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเอง
ครับ
สุดท้ายนะคะท้ายรายการแบบนี้อยากให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยรวมถึงสำรวจเส้นทางก่อนที่จะมีการเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนี่เพิ่มขึ้นในหลากหลายพื้นที่รวมถึงระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอีกด้วยแต่ว่าวันนี้นะคะจบลงไปแล้วกับนะคะรายการป้องปากอยากเล่าพวกเราสองคนพร้อมกับทีมงานขอลาผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ